พายุโนรูมาแล้วนะครับ ตำบลตูเปือย อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ตก หนักเบาสลับกันไปนะครับมีลมกระโชก เป็นบางจังหวัดนะครับ วันนี้น่าจะตกทั้งวันนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ มาแล้วนะครับ อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอยู่อีสานตอนล่างนะครับ ใต้สุด เป็นพื้นที่รับพายุที่มาจากเวียดนามนะครับก่อน จะมาที่เวียดนามลาวแล้วก็จะมาที่ จังหวัดอุบลนี้นะครับ วันนี้เพิ่งพายุตามข่าวนะครับเพิ่งเข้า เวียดนามนะครับแต่ฝนก็ ตกแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าอีกสองสามวัน จะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ฝนตกนะครับ